เริ่มเริ่มไม่ดีเมื่อกี้เริ่มไม่ดี
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังเพิ่งยังกดไม่ทันเดี๋ยวเสียเปรียบเอาใหม่หายใจสาม
แป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยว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 
สอง
เหนื่อยอยู่
เหนื่อย
เมื่อกี้กลั้นหายใจแบบเต็มป๊อสเลย
ฟอสแฮกเลย
มิวก็น่าจะได้เปรียบแล้วมิวก็เป็นคนใช้ลมเยอะ
ไปซ้อมอยู่คนเดียว
อ้าว
เอายัง
มาครับมา
มีเครื่องกระตุกมีเครื่องกระตุก
ครับได้ยินเสียงขำๆก็เราก็แบบจะขำนานนะแบบสักพักเริ่มไปปากเริ่มไป
ใครต่อไปพี่นัทอ่า พร้อมครับสามอ่ะเริ่มสองหนึ่งแล้วโอ้โหเนี่ยดึง feel วันที่ร้องไห้ในรถแล้วฝนตกอ่ะเอามาใช้ดิ ประสบการณ์ก็ตรงทำไมไม่เข้า
ดึงมาแล้วมันดึงไม่ออก
โอ้โห นึกก่อนเลย นึกไม่ออก เอาอะไรดีอะ มัน <laughs> มีเยอะอะไม่ใช่แล้ว นี่คือ เรื่องบ้าที่สุดที่เคยทำ
อืม
อะไรดีอะ
เรื่องอะไรนะ
ขอนึกก่อนได้ไหมครับ
กระโดดหน้าผา
เรื่องบ้าที่สุดที่เคยทำในชีวิต
กระโดดตึกสิบชั้น
หืม
เดี๋ยว
เอาเป็นเรื่อง ตอนเด็กแล้วกันครับ ก็ อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่เป็นความทรงจำสำหรับผมผมชอบนะมันก็แบบว่าดูแบบ อาจจะดูป่าเถื่อนนิดหน่อย ก็คือตอนตอนประถมอาจจะเคยเคยเล่าไปแล้วบ้างไม่รู้ว่าเคยเล่าไปหรือเปล่าก็คือ ตอนเด็กๆก็ อยู่ในประถมก็คือโรงเรียนสมทวินครับโรงเรียนสมทวิน ก็จะ ชอบอยู่เป็นกวนๆหน่อยเป็นแก๊งๆประมาณป ห้า ป หก ก็คือ เรื่องก็มีอยู่ว่า พวกผม เล่นทุกอย่าง เล่นคือเล่นอะไรผาดโผนอะไรเงี้ยชอบกระโดดกระโดดลงจากชั้นหนึ่งอะไรเงี้ยลงพื้นอะไรเงี้ยที่มันมีชั้นอะไรเงี้ยคือซนมากเป็นกลุ่มเด็กที่ซนมากแล้ว จนไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วเลยครับหนีหนีอาจารย์ไปคือจะเป็นสองฝั่ง หนีอาจารย์ไปเล่นสวนสนุกอะไรเงี้ย ปีนกำแพงออกไปเล่นนอกโรงเรียนบ้างอะไรเงี้ย ก็คือจะแบบว่าจะเล่นกันมาหมดแล้วจนไม่รู้จะทำอะไรก็คือ พอถึงป หก ก็คือจะสนิทกันหมดละทีนี้รู้จักกันหมดก็ นัดกันว่า จะทำอะไรกันดีแล้วพอดีช่วงนั้น รู้สึกว่าเล่นเกมเล่นเกมบอยอะไรเงี้ยคือแบบว่า เล่นกันแล้วเอามาสู้กันอะไรเงี้ยจะเป็นบางทีจะเป็นเกมยิงๆหน่อย ก็เลยนัดว่าจะเอาปืนมายิงกัน แต่ปืนนี่คือไม่ใช่ปืนจริงครับก็คือปืนอัดลมตอนแรกก็นัดกันนัดกันไปซื้อก็นัดกันไปซื้อตอนแรกก็เออเอามาคนละประมาณหนึ่งสองสามกระบอกอะไรเงี้ยฮะ เราเอามายิงเป้ายิงอะไรอะไรเงี้ยครับก็เอามาก็ไม่โดนอาจารย์ว่าอะไรก็คือเอามาเล่นธรรมดาเพราะยังไม่ได้อะไร พอสักพักหนึ่งเริ่มเพิ่มเป็นสิบสิบเป็นยี่สิบยี่สิบเป็นสามสิบสามสิบเป็นสี่สิบตอนนี้เริ่มยกห้องยิงกัน แล้วผมเป็นคนนัดเลยฮะก็คือจะเป็นมี มีไม่กี่คนนะครับที่เป็นคนนัดเพื่อนเอาปืนมายิงกัน ก็คือ นัดกันเอามาก็เอาถังขยะเนี่ยไปเท แล้วก็ล้างใส่ลูกกระสุนถังขนาดนี้ฮะ เป็นใส่ลูกกระสุนปืนอัดลมแล้วก็ปีนกำแพงออกไปนอกโรงเรียนคือไม่ใช่เชิงปีนกำแพงคือตอน ตอนเขาจะปิดประตูไว้แล้วข้างหลังจะเป็นลานเกษตรนะคือนานๆทีจะได้ออกไปจะเป็นลานเกษตรแล้วมีซุ้มฟางมีต้นไม้อะไรผมก็ไปดู location กันไว้เรียบร้อยแล้วมีขอนไม้ใหญ่ๆอะไรเงี้ย
มีมันแน่นอน
คือพวกผมไปสำรวจมาแล้วก็คือแบบเอาเว้ย วันนี้แหละชัวร์พักกลางวันปุ๊บ ลุยก็คือยกพอพักกลางวันปุ๊บ เด็กก็คือลงแบบ ไปสองห้องห้องละประมาณ แต่ผู้ชายอย่างเดียวก็ประมาณห้องละยี่สิบกว่าคนยี่สิบสามสิบคนแต่ตอนนั้นก็ถือว่าแบบเหมือนกับโอ้โหเยอะเราคิดว่าแบบ
เยอะ
สองสี่เก้าเก้ามาก เราคิดว่ามันเยอะมากอะไรเงี้ยครับก็เลย ก็เลยค้นก็รอดไปทำอะไรก็ได้เพื่อให้ไปฝั่งนู้นก็คือไปปุ๊บ ก็คือ แบ่งกันแบ่งฝ่ายแบ่งยกห้องกันยิงกันเลยครับก็คือกะยิงกัน ก็ใส่กระสุนเตรียมพร้อมแล้วผมก็คือเป็นคนไปอยู่ตรงกลางแบบให้สัญญาณเลยก็คือโยนขอนไม้แล้วพอดีขอนมันใหญ่ ผมว่ามันไม่มีที่หลบใช่ไหมผมก็โยนพี่โอกาสแบบเฮ้ยลงมาวิ่งไปหลบพอดีแล้วก็โยนปึ๊กมันขึ้นไปแค่นี้ แล้วลงมาปึ้ง เพื่อนก็ยิงปุ๊บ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 ทีนี้ก็แบบมีคนนึงแบบยิงแล้ว โมโหผมก็แบบมันยิงเจ็บมากครับคือปืนอัดลมก็ยิงก็เจ็บกลัวมันใกล้ด้วยแล้วผมเซอร์เองด้วยนะตอนนั้น พอยิงปุ๊บ ผมก็โมโหจัดแบบเครื่องแต่ก็ควักปืนออกมา แล้วก็ไล่ยิงแบบบ้าคลั่งแบบเป็นคนบ้าปุ๊บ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 ปังปังปังแล้วก็ดีเพื่อนแบบเพื่อนหนีกันก็คือเหมือนกลัวด้วยแล้วตกใจทั้งหมดหรอก แล้วคนนึงก็คือวิ่งแล้วหันมามองผมก็แบบผมนี่แล้วผมก็ยิงแบบไม่สนใจแล้วว่ามันเฟี้ยปึ้งเข้าตาพอดี เข้าตาเพื่อนแล้วคือแบบ ผมก็แบบใจหายแล้วแบบ เอาไงคือตอนแรกเนี่ย ก็คือเรื่องเรื่องยังจางเนี่ยก็คือ เพื่อนเป็นเหมือนมีจุดสีแดงในตาเป็นตรงตาขาว แต่คือแบบตาเขาจะลืมอยู่นิดหน่อยแต่คือผมถามแล้วว่ากี่นิ้วเนี่ย <laughs> ก็คือเพื่อนเขายังเห็นอยู่ <laughs> ไม่บอดแน่นอน
มันอาจจะเห็นข้างที่ไม่โดนก็ได้นะ
ผมปิดตาไว้กี่นิ้ว แต่คือไม่ใช่อันนั้นคือไม่ได้อารมณ์ขำเลยครับเฮ้ยเออแบบถามจริงๆอะไรเงี้ยคือแบบ
เออ
ไอเราก็แบบเหวอแบบแทบจะร้องไห้เพราะแบบ
อืม
คือเราก็รู้ว่าเราโมโหมากอะไรเงี้ยก็คือ งานเลี้ยงก็แทบจะเลิกลา <laughs> แต่บางคนก็เล่นกันต่ออะไรเงี้ยผมก็คือ กลับไปก็คือแบบว่าไม่รู้จะทำไงก็คือแบบว่าต้องต้องพาไป พาพาไปหาแบบว่าครูพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย คือตอนแรกครูก็ยังไม่ฟ้องอะไรมากอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนก็เอาปืน ปืนกลับมาจนผู้หญิงเขาไปฟ้องครู ว่าผู้ชายเอาปืนมาเล่นกันพวกผมมาเอาและสวยแล้วเว้ย ก็ทำไงดีก็เอาปืนไปซ่อนเปิดมันจะมีเป็นฝ้าครับเปิดได้ แล้วตรงไฟพอดีผมก็เปิดแล้วก็เอาปืนเนี่ยยี่สิบสามสิบอันไปวางไว้ แล้วอาจารย์เขาก็ ไม่รู้แต่ผู้หญิงไปบอกอีก เอาพวกผมก็แบบโหยแทบทะเลาะกันตายกับผู้หญิง
ครูขามันซ่อนตรงนี้ครับ
แล้วครูเขาไปเปิด โอ้โห พวกผมแบบนั่งคุกเข่าอย่างเงี้ยครับแบบไม่รู้จะทำยังไงเลยครับคือ เขาก็แบบ ครูเขาก็เชิญ เขาก็คือพวกผมก็ยิงยิงยิงอะไรยิงไปทั่วโรงเรียนนะตอนนั้นคือแบบตอนพออาจารย์ไม่อยู่ก็คือจะเอาเอาละยิงลงสระว่ายน้ำยิงอะไรแล้วแบบมันจะโดนไปทั่วโดนรถบ้างโดนอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วที่สำคัญคือสระว่ายน้ำมันจะมีการกรองน้ำ แล้วไอ้ลูกกระสุนมันเข้าเครื่องเครื่องเจ๊ง ผม
อุดตันน็อกช็อกไปเลย
ก็เลยแต่คือตอนนั้นแบบเชิญผู้ปกครองทุกคนผู้ชายทุกคนก็แต่ที่หนักๆก็จะมีโดนพวกผมโดนจะโดนหนักๆหน่อย แล้วตอนนั้นคุณย่าคุณย่าคุณปู่แบบโหแบบ ตีฮะก็คือแล้วไม่มาด้วยบอกจะไม่ไปอย่างนี้ไม่ไปผมก็เลยต้องให้คุณพ่อมาแทน ก็โดนไปตามภาษาเด็กป ห้าครับหรือป หกไม่แน่ใจ
อ่ะโอเค
จริงมันมีหลายเรื่องมากแต่คือแบบว่าเอาเรื่องเด็กๆเรื่อง
เดี๋ยวนี้พอแค่นี้
มากๆนะ แล้วเขาจะดูเหมือนเราไม่รักเขา
แต่พี่ใส่ใจทุกอย่าง
จริงนะแบบแล้วแบบ
พี่
จริงๆมันเป็นอะไรที่แบบ
พี่ confirm ว่า
มัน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 ก็เจ็บอ่ะ
ว่าพี่รักเขาเขายิ่งกว่าพระเจ้าอย่างแบบ ถึงเจ็บมาก
แล้วผมก็เป็นบ่อยแบบว่าคนคนที่แบบว่า
รู้จักกับเราชอบกันแต่ว่า ไม่กล้าที่จะรักเรา เพราะกลัวกลัวในตัวเราเข้าใจปะ
มันก็มีมีแบบ กลัว
คือแบบว่าเข้าใจว่าแบบผมอย่างอย่างอย่างสมมติเทียบกับแพงคือแพงรักผมผมก็รักแพงนะ แต่แพงเหมือนกับ ไม่กล้าที่จะยอมรับอะคือเหมือนกับรักนะแต่คือแบบเออ
บางทีกลัวเสียเพื่อนก็มีนะเพราะแบบบางทีเราอยู่กับ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เพื่อน
ไม่บางทีมีความรู้สึกสมมติเราอยู่กับเพื่อนอย่างเงี้ยพี่เคยเป็นแบบเราพี่ชอบเพื่อนแต่แบบบางทีแบบ พี่กลัวว่า เมื่อเมื่อสถานะเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนอย่างเงี้ยพอมีปัญหาปุ๊บมันไม่เหมือนเดิมอะแบบ
บอกรักเพื่อนแล้วแบบมันกลับมาเป็นแบบเดิมไม่ได้อะ
อืม แต่
มันจะแบบ
แต่พี่เป็นเป็นคนหน้าด้านอยู่แล้วพี่บอก
โอเค
ขนาดพี่
พี่หญิงใส่หมวกนี่ตลกอ่ะ
น่ารักดี
เหมือนฝรั่ง
พี่อิงมาลงอืมเดี๋ยวกินยาก่อน
พี่นัทบอกเหมือน เหมือนฝรั่งข้างถนนที่อเมริกา
เป็นไปได้ ใคร
ถ้าเกิดใส่เสื้อตัวเนี้ยนะ แบบ ฝรั่งข้างถนนที่อเมริกา
ทุกคนกลับมา อย่าไปวอรี่เรื่องโน้ตเลย
อย่างน้อยก็ไม่รู้ว่าคอนเสิร์ตสุดท้ายจะวันไหนแต่ก็
มันไม่ใช่เราไม่ใช่โปร
อยากให้มาดูนะเว้ย
เฮ้ยทำเต็มที่นะเว้ย จริง สู้ๆนะ กลับมาให้ได้
แม่ด้วยแม่บอกจะมาดูมิวครั้ง
ระยะนี้อยากเครียดเลยอะ
ครั้งที่แล้วอ่ะครั้งที่แล้วนู่น
เออ
ยังไม่เห็นแม่เลยอ่ะ
ตอนแรกก็ไม่เครียดแล้วนะแต่พอครูรักพูดขึ้นมาเลยเครียดใหม่เลยอะ
ว่า
ไม่ใช่ หมายหมายถึงเองอ่ะ นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่ไปอย่างนี้ เป็นไงบ้างวะ
ใส่อันเดียวเหรอ
มันเหมือนอันเดียวปะล่ะเนี่ย เหมือนปะ
อืม
เหมือนอันเดียวปะ แต่อย่างนี้เป็นดูเป็นไงบ้างพี่นัท
อืม ก็ดูก็ดีนะทำไมอ่ะ
ใส่อันเดียวเลย
อ๋อมันคนละอันกันใช่ไหม
คนละอันกัน
โอ๊ยอะไรเนี่ย
มาลองใส่ดิ
โหดดีอ่ะอันเนี้ยมันดูแบบ
อืม เออใส่ไปเด็ดเนี่ยเท่ดิ
ก็กะอยู่ นี่โอ้โห ใส่เหมือนพี่แบงค์เลย
โอ้ยไม่เหมือนไม่เอา ไม่อยากไม่อยากเรียนแบบเขา
เฮ้ยลืมตัว ไม่ได้เรียนแบบแหมล้อเล่นนี่ เฮ้ยเองใส่สีขาวก็ดูดีดูซอฟต์ลง
มันเหมือนมันเหมือน แบบผ่าตัดหัวอะไรเงี้ย แล้วก็แล้วก็พันผ้า
ไม่เหมือนออฟปองศักดิ์
ฮะ
ใน Music วิดีโอที่เป็นบ้า
ไม่นะอ๋อ
คือเป็นใครอ่ะ
ใช่ป่ะมันจะมี Music วิดีโอหนึ่ง
พี่น่ามีสีเข้มๆไหมพี่หมวก
ไม่มีมันพี่ไม่มีหมวกเลยสักใบ
เอ้ยมีใส่บ้างดีกว่าไหมเท่ดีวะ
สอง
เอ้ยใส่เป็นแก๊งนี้ ขาวดำ
จะใส่ด้วย
พี่น่าใส่เนี่ยมาจากต้น จิกมา
พี่สีดำสีขาวอะไรเดียวกัน
ซึ่งอยู่ว่าใส่ สีอะไรอะพวกเนี้ย
เออ
เดี๋ยวลองมันให้หมดอ่ะ เฮ้ยแต่เองใส่สีนี้เข้าคอ
อันไหน
ถามพี่นัทดิ
เออ
อันนี้เหรอ เออ
สีนี้เหรอ
เออ
ที่ว่าสีดำประเทศสุดวะ โดยรวมนะโดยทั่วไปอะ
ใช่
เฮ้ยแต่ชอบมากนะหมวกนี้ อ่า
เออสีดำ
มาเป็นแก๊ง นี่ไงสีใส่สีดิเออนั่นแหละ โอ้โหนี่เลย บนสะพานลอย ทีนี้เราก็เป็นหยกคู่ขา ถอด ถ้าใครแกล้งถอดทีนี้กระโดด โค้ดลายเลย
เนี่ยไม่ขาวก็ดำอ่ะดูดีไม่ไม่ขาวหรือไม่ก็ดำ
ผมก็คงอันนี้ไม่ก็ไม่ก็ขาว เพื่อความปลอดภัยใส่กางเกงหน่อยอ่ะ เดี๋ยวเกิดเหตุการณ์ after shock
ใครมีหมวยวะเอามาเอามาดู
ก็มีของพี่แมนอ่ะเอามาใส่ดิ
อันไหนวะ
เอามาดิ ไม่รู้ว่า ใช่ป่ะหรือว่า